สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่หกมกราคมนะครับ หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะ ออกทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับแต่ของเรามาตรงกับเช้าวันเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์ที่หกนะครับมกราคมเวลาตีสี่นะครับตีสี่ ห้านาทีนะครับของเวลาประเทศไทยนะอืมก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างเราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับเมื่อวานนี้เข้าเนาะ เน้นที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งก็มาหนึ่งห้าห้าหนึ่งเลยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับท่านที่โชคดีเฮงๆวันนี้ขอให้เฮงๆอีกนะครับมาเปี้ยงเปี้ยงตามที่ พูดไว้นะครับตามที่จัดไว้นะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเราก็มาชมกันเลยนะว่ามีอะไร บ้างนะครับครับ เด่นนะครับเด่นนะ หก เจ็ด แปดนะครับ ทางนี้จะเป็นเจาะนะครับ เจาะนะเจาะกับวินนะครับทางนี้นะ คนละอันนะครับมือใหม่ก็ให้ศึกษาดูก่อนนะครับเจาะกับวินทางนี้จะเป็นลูดนะครับ ลูดกับวิ่งนะครับอันเดียวกันนั่นแหละแต่แยกเป็นสองเวอร์ชันนะครับสองเวอร์ชันส่วนได้เปิด ก็ภาษาอังกฤษ ก็ได้ หกเจ็ดแปดนะครับ ขอเน้นที่หกนะ กับเจ็ดนะครับ ส่วนตัวรองคือแปดนะอ่าหกกับเจ็ดนะครับ หกศูนย์อ่าหกศูนย์นะครับหกศูนย์นะครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับใครจะต่อหกสี่อีกก็ได้นะ ส่วนเจ็ดนะครับอืม ศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ สองเจ็ดนะครับ สามเจ็ดนะครับอืมสามนี้นะครับอันนี้คือคู่เจาะนะครับอันนี้นะครับคู่เจาะนะใครจะต่ออีกก็ได้ระวังมันกินตับกันนะกินตับก็คือหกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดก็คือจับคู่กันเองนั่นแหละนะครับอืมส่วนชุดวินนะครับหก เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับวินนะ ครับอามาดูสายลุยกับสายวิ่งคราวนี้ก็เลขเดียวกันนะครับ หก เจ็ด แปดนะครับขอเน้นที่หก นะครับ ลองเจ็ดนะครับ ตัวรองอีกตัวก็คือแปดนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ครับเราก็ได้ครบแล้วเราก็มาดูมาวิเคราะห์กันคราวนี้อะไรน่าจะมาประมาณนี้นะครับ อืม ครับครับอะไรน่าจะมานะครับ เน้นที่หกนะทางนี้นะครับหก หกนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอดูก่อน ว่า อะไร น่าจะมามากที่สุด อืมครับ อ่าขอขอเน้นนะครับ หกหนึ่งนะครับหกหนึ่งนะครับ หกสามนะครับไปกลับด้วยนะครับหกหนึ่งหนึ่งหกหกสามสามหกนะครับอืม หกหนึ่งหนึ่งหกหกสามสามหก ถ้าเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดก็เด่นเหมือนกันนะถ้าเจ็ดก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ อืมเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดทางนี้แหละค่ะนี่ ทางนี้ขอเอาที่ เจ็ดนะครับสามดาวนะ สามดาวนะ ส่วนแปดนะครับ ขอเป็นสองดาวนะครับ อืม หกนี่ หกนี่มันมันมันไม่น่าจะนั้นนะ หกนี่ขอเป็นสองดาวพอ พอๆกันกับอันนี้นะครับเจ็ดแปดครับ ชอบนะครับคราวนี้ชอบ ชอบ ชอบที่เจ็ดนะครับ กับแปดนะอ่าชอบส่วนตัวนะครับอ่าเจ็ดกับแปดนะอ่าอ่าครับ เจ็ดกับแปดนะครับ คราวนี้มาดูที่คราวนี้ ตัวฟันธงคราวนี้นะครับ ฟันธงขอฟันธงที่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งนะครับ สามเจ็ด เจ็ดสามนะครับ อืม ถ้าแปดมาก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสามสามแปดนะครับเช่นเดียวกันนะอ่าถ้าแปดมาก็สามแปดแปดสามแปดหนึ่งแปดนะครับ เน้นที่สุดก็ขอเป็นอันนี้ก็แล้วกัน เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับส่วนอันนี้พวกที่เหลือนี่คือเป็นรองนะรองนะครับหรือใครชอบตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะครับไม่ไม่ไม่ต้องมาฟังอาจารย์พูดนะอาอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะโชคใครดวงใครดวงมันเพียงแต่ ชอบส่วนตัวเฉยๆว่างั้นเถอะนะอ่าครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับ หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะครับหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามนะ อืม หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามชุดวินนะ ยังไงไงเด่นนี่มันก็ต้องมาแหละคิดว่าเด่นเนี่ยมันจะมาคู่กันกับหกเจ็ดหรือเปล่าไม่รู้ หนึ่งกับสามนะหนึ่งกับสามชอบหนึ่งกับสามกับเจ็ดกับแปดประมาณนี้นะครับหนึ่งสามเจ็ดแปดนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะจดเอานะครับ จดเอาตามนี้นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ นู่นพบกันใหม่อีกทีก็วันอังคารนะ เช้าวันพุธหรือเช้าวันอังคารนี่แหละอ่าเดี๋ยวจะมาลงให้อีกทีหนึ่งนะครับก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับจดเอานะ อืมอันนี้เขาเรียกว่าคู่เจาะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าชูวินอันนี้เขาเรียกว่าลูด กับวิ่งนะครับ ห้ามเอาสามตัวไปลูดบนล่างนะครับห้ามเอาสามตัวไปลูดบนล่างนะ ห้ามใช้สามตัวลูดบนล่างนะครับอืม ลูดลูดนะครับ ห้ามใช้สามตัวลูดบนล่างนะครับให้เอาสองตัวหรือหนึ่งตัวนะครับ อืมชนชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับอืมประมาณนี้ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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  ครับก็คงจะมีเท่านี้เนาะขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ